ดูนั่นสิเกล็ดหิมะ ว้าว ว้าว ใช่แล้วดีโบเกล็ดหิมะช่างสวยงามฮึมฉันสงสัยว่าเกล็ดหิมะเกิดขึ้นได้ยังไง จริงด้วยดีโบเราสามารถขึ้นไปบนก้อนเมฆเพื่อหาคำตอบฉันต้องมีแขนจับแล้วก็ปีก ยืนยันแขนจับปีก เปิด Blippi Station Blippi Mobile พร้อมออกผจญภัยแล้วไปหาคำตอบกันว่าเกล็ดหิมะเกิดขึ้นได้ยังไง เราขึ้นมาสูงมากและอากาศที่นี่ก็หนาวมากเลย
เย็นมากเลยใช่ไหมล่ะ ฉันชื่อมีมี่ ยินดีต้อนรับสู่เมฆของฉันนะ ฮึบ
สวัสดีผมชื่อบลิปปี้ครับและนี่คือดีโบกำลังออกกำลังกายอย่างหนักเลยใช่ไหมครับ
ฮึบ ใช่แล้วล่ะ ฮึบ ตอนนี้ฉันเป็นอนุภาคเล็กๆ แต่อีกไม่นานจะเป็นเกล็ดหิมะขนาดใหญ่ เธอหยิบเมฆที่มีละอองน้ำให้ฉันหน่อยได้ไหม น้ำในก้อนเมฆจะแข็งตัวเมื่อโดนตัวฉัน และฉันก็จะมีผลึกมากขึ้น โอ้ ฮ่าฮ่าฮ่า เกล็ดหิมะหนึ่งชิ้น อาจประกอบด้วยผลึกน้ำแข็งมากถึงหนึ่งร้อยชิ้นเลยล่ะ
ผลึกน้ำแข็งพวกนั้นทำให้คุณมีพลังใช่ไหมครับมีมี่
นี่ไง ย่ะ ไปเก็บเลยดีโบ เมื่อตัวฉันหนักพอแล้ว ฉันก็ร่วงลงสู่พื้นได้ ตามมาเลย เย้
คุณมีมี่เมื่อละอองน้ำเกาะบนตัวคุณมันจะกลายเป็นผลึกน้ำแข็งทำให้คุณตัวใหญ่ขึ้นและยังสวยขึ้นด้วยครับ
ขอบใจจ้ะ
คุณมีหกแฉกเหมือนเกล็ดหิมะชิ้นอื่นๆแต่คุณมีลวดลายของคุณเองที่ไม่เหมือนใครด้วย
ใช่แล้ว เกล็ดหิมะทุกชิ้นแตกต่างกัน หมายความว่าไม่มีใครที่เหมือนฉันเลย ฉันถึงได้ชื่อมิมี่ไงล่ะ มนุษย์หิมะนี่ เหมาะเลย ฉันจะลงไปที่นั่น รวมตัวกับเพื่อนๆของฉัน สำเร็จ จอดได้สวย
เยี่ยมเลยคุณมีมี่ <laughs> และผมได้คำตอบสำหรับคำถามของผมแล้วเกล็ดหิมะเกิดขึ้นได้ยังไงเริ่มจากอนุภาคในอากาศรวมตัวกับผลึกน้ำแข็งขณะที่เย็นลงเรื่อยๆและในที่สุดก็ก่อตัวเป็นเกล็ดหิมะที่มีรูปแบบเฉพาะตัว อัปโหลดคำตอบเลยดีโบ ลาก่อนครับคุณมีมี่
บายจ้า บลิปปี้